หมู่บ้านทำรบของเรามีเจ็ดโซน จะบอกว่าหมู่บ้านนะครับ เราจากโซนกระบงที่เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็โซนนิคม แล้วก็โซนปาตะงอ แล้วก็โซน ตะโละซง แล้วก็โซนกระบนยอ แล้วเรามารวมตัวกัน แต่ก่อนแต่ละโซนเขามีเกษตรกรปลูกอยู่แล้ว แต่โดนกดราคามาประชุมกัน ด้วยอาจารย์จากมรยก็เลยเรามารวมตัวกันมาประชุมกันขอพื้นที่ สี่ไร่ของอบต.ตะเนาะปูเต๊ะเรามาเป็นกลุ่มกัน มีระบบในการทำงานในการปลูก มีการตลาด แบบว่า มีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำต้นน้ำที่เราผลิตเราเราทำตรงนี้ ที่ ปลูก เรามีทำน้ำข้าวโพด แล้วก็ส่งตลาดในตัวเมืองยะลาในอนาคตอันใกล้นี้เราจะพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเราตรงนี้ เราจะมีการทำสถานที่ท่องเที่ยวที่หน้าอบต.ที่ค้าขายข้าวโพดหวาน จะให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ จุดชมวิว จุดเกษตรอินทรีย์มาทำตรงนี้แบบเศรษฐกิจพอเพียง ในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะชาวบ้านแถวนี้เย็นๆจะมาจะพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวตรงนี้ครับ มาดูเราปลูกเกษตร วิธีการทำเกษตรยังไง วิธีการเพาะปลูกยังไง วิธีดูใส่ปุ๋ยสูตรอะไร ตอนปลูกใส่ปุ๋ยสูตรอะไร สิบห้า สิบห้า แล้วก็ระยะการเจริญเติบโต ยี่สิบ วันจะใส่ปุ๋ยอะไร ก็ให้เกิดงานในชุมชน ก็ให้เกิดรายได้ในชุมชนต่อไปอนาคตครับ ในกลุ่มของเราจะสอนจะได้สอนโดยอัตโนมัติ เพราะ มีลูกในครัวเรือนของเราในกลุ่มของเรามีลูกมีหลาน เราจะพาลูกหลานของเรามาสอนวิธีการทำเกษตร เพราะเกษตรนี้จะจะอยู่กับเราตลอดไปในชุมชนครับ